เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงแล้ว เราก็ จะได้สร้างบุญใหญ่ซึ่ง เป็นประวัติศาสตร์ชีวิตของการมาเกิดเพื่อการสร้างบารมี ในฐานะเป็นผู้สถาปนา มหาวิหารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโลผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ณโลตัสแลนด์แดนเกิดที่โลปกายเนื้อของท่าน ที่เบอร์ 2ที่มอพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะจ๊ะ เราก็จะต้องรักษาใจของเรานะให้ใสๆใครยังนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7ได้มั้งจ๊ะ สา
สา
ธุ
ธุ
ใครนึกยังไม่ได้ นึกได้หมดเลยเหรอ
ครับ
โอ้สมเป็นลูกหลานพระเดชคุณหลวงปู่จริงๆเลย
สาธุ
อย่างนี้นี่ เราก็จะได้บุญใหญ่กันเต็มที่ ใครนึกได้โลโลลางๆบ้างจ๊ะ ชัดเจน ชัดเจนมากๆชัดเจนจริงๆเลย จริงแสนจริง
ครับ
ถูกหลักวิชาเลยจ้ะ ถ้านึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ไม่ได้มันก็เป็นคนชอบโกนนักจริงๆเลย ต้องนึกถึงท่านให้ออกนะจ๊ะโดยเฉพาะ วันนี้เราคือผู้สถาปนา ในเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ เป็นสังเวชนียสถานระลึกนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ ในภารกิจของผู้ปราบมารประหารกิเลสให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ เหมือนสังเวชนียสถาน ที่ อินเดียนั่นแหละที่ แจ้งเกิด ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในทุกคนทุกแห่งตั้งแต่ที่ประสูติตรัสรู้ ปฐมเทศนาและก็ปรินิพพาน ในภารกิจของ ภาคโปรดของพระบรมครู ในสถานที่นั้น ซึ่งก็จะมีเป็นช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา 2,500 กว่าปี ช่วงไหนวัฒนธรรมชาวพุทธแข็งแรง ก็ยังรักษาสถานสังเวชนียสถานนั้นได้
ครับ
เป็นที่ จาริกแสวงบุญระลึกนึกถึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นทางมาแห่งบุญของตัว ในช่วงไหนที่พุทธบริษัทสี่ ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาปล่อยปละละเลยหย่อนยาน ไม่ให้ความสำคัญ เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาคำสอนของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเรื่องของไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญา แล้วก็ วัฒนธรรมของชาวพุทธ มันก็ จะถูก ผู้ที่ไม่ได้เป็นชาวพุทธ เบียดเบียนลุกราน แล้วก็ทำให้ ปล่อยปละละเลยสังเวชนียสถาน ทั้งสี่แห่งซึ่งสำคัญมาก ซึ่งจะเป็นจุดเชื่อมโยงใจ ของชาวพุทธกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย และเมื่อการเวลาผ่านไปก็จะถูกครอบคลุมครอบงำไปตรงนั้น แล้วก็ไม่อาจที่ จะทำกิจได้ จนกระทั่งผู้มีบุญมาเกิดขึ้นในโลก ก็มาฟื้นฟูขึ้นมาใหม่เหมือนอย่าง เราดู DMC
ครับ
เมื่อคืนนี้ ตามรอยบาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านธรรมปาละอุทิศชีวิต ฟื้นฟูพุทธคยา แดน สถานที่ตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยชีวิต
ครับ
ท่านถูกทำลาย ถูกกีดขวางกีดกัน แล้วตอนนั้นถูกครอบงำ โดยผู้ที่ไม่ใช่เป็นชาวพุทธ แล้วก็ เอาคำสอนมาโมเมปนเปกันไปว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นอวตารปางหนึ่งของเทพเจ้าที่ตัวนับถือ
ครับ
ในยุคแรกๆก็มีการคัดค้านแต่ชาวพุทธปกติเป็นคนดูดายอยู่แล้ว ไม่กล้าเผชิญหน้าวางอุเบกขาแผ่เมตตา
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ จะถูกลุกล้ำก็ไปครอบงำกันไปอย่างนั้น ปนเปโมเมกันไปปล่อยปละละเลยเหมือนตอนนี้ ที่จริงคำว่าสมณเณรมีเฉพาะในพระพุทธศาสนานะ
ครับ
พระปางี้
ครับ
ถอดพระปาพระบังสุกุลจีวรก็มีเฉพาะ ในพุทธศาสนา คำว่าสัตบุรุษอันนี้มี ไปดูเถอะมีในเฉพาะคำสอนพระศาสนา แต่ตอนหลังก็ถูกดึงกันไปปนเปกันไป แล้วก็ความดูได้วางอุเบกขาแผ่เมตตาไม่กล้าเผชิญหน้า แล้วก็ยังมีอะไรอีกตั้งหลายๆอย่าง ก็อย่างเงี้ยอย่างปัจจุบันเราเห็น ถ้าขืนปล่อยปละละเลยกันไปอย่างนี้ต่อไปก็ จะคล้ายๆกับที่พุทธคยากันแหละ จะถูกครอบงำกว่าจะดึงออกมาได้ส่วนหนึ่ง แต่ว่าเมื่อสร้างศาสนวัตถุตรงนั้นไปแล้ว การที่จะไป ลื้อทิ้งถอนทิ้ง
อืม
ก็ลบกันใหญ่เลย
ครับ
ปัญหามันก็จะเกิดขึ้นมากมาย อันสิ่งที่สำคัญคือต้องแข็งแรง ชาวพุทธต้องแข็งแรง ต้องรักษาวัฒนธรรมชาวพุทธเอาไว้ เพื่อตัวเราและชาวโลก เพื่อทุกๆคนในโลก แต่ว่าถ้าหากว่าผู้ที่ยังไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต มีมากกว่า หรือกำลังก้ำกึ่งกันแล้ว ก็เป็นอันตรายสำหรับ ความรู้สากลที่ จะถูกทำให้ล้มหายตายจาก ดวงประทีปของโลกก็จะล่มสลายไป เป็นอย่างที่อัฟกานิสถานนี่ ไหมจ๊ะ
ครับ
ว่า พระพุทธรูปถูกทำลายอย่างนั้น ด้วยความไม่รู้นะน่าสงสารก็มากกว่า
ครับ
นั่นแหละคือหนทางไปสู่อบาย แต่ความเข้าใจด้วยความไม่รู้เขาว่านั่นคือหนทางไปสู่สวรรค์
ครับ
นี่มันสวนทางกันไปอย่างนี้
อืม
แล้วก็ยังดีที่มีภาพประวัติศาสตร์ ถูกเก็บเอาไว้
ครับ
ถ่ายภาพเก็บไว้มั่งศิลปินเก็บไว้ ด้วยการ วาดภาพมั่งอะไรมั่ง ยังดีนะจ๊ะ หัวใจของ ชาวอัฟกานิสถานที่ยังอุทิศตนปกปักรักษาสิ่งนี้ เอาไว้ให้เป็นมรดกของโลก และโดยเฉพาะ เป็นประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรมของชาวอัฟกานิสถาน แม้ตนเองจะไม่ใช่ชาวพุทธก็ตาม
ครับ
แต่ว่ามีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ คือวันนี้เราอาจจะยังไม่เข้าใจรูปเคารพนี้ หรือเรื่องราวที่เนื่องกับท่านผู้นี้ ที่ถูกสร้างเอาไว้เป็นอนุสรณ์อนุสาวรีย์ พุทธปฏิมากร แต่สักวันหนึ่งบุญเก่าตัวตามมาทัน หรือตามมาทันถึงลูกหลานก็จะ เข้าใจได้ ศึกษาค้นคว้าไปได้ แต่ถ้าถูกทำลายล่มสลายไปแล้วก็ ไม่ทราบว่าจะไปศึกษาหาความรู้กันที่ไหน นี่ก็เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น วันนี้เรากำลังอยู่ในยุคของผู้สถาปนา อนุสรณ์สถานสิ่งนี้นี่ ที่เนื่อง กับพระเดชคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายในภารกิจ ของการปราบมารประหารกิเลส ซึ่งมีกันอย่างต่อเนื่องมายาวนานทีเดียว นับภพนับชาติไม่ถ้วน เราก็จะต้อง ตั้งใจเอาบุญนี้กันให้เต็มที่นะจ๊ะ คำว่าตั้งใจให้เต็มที่คือใน กายในวาจาในใจในทุกๆกิจกรรมเราต้องมีแต่พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7หลับตาลืมตาก็ต้องให้เห็นชัด ใสแจ่มอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ ไปทำตรงนั้นให้ดี ที่จะถูกถ่ายทอดผ่าน DMC ไปทุกภูมิภาคทั่วโลก ให้ผู้มีบุญได้พบเห็นก็จะได้ เกิดกุศลศรัทธาซึ่งตอนนี้มีจำนวนมาก เป็นจำนวนเรือนล้านที่ ดูผ่าน DMC อยู่ณช่วงนี้ ทางการถ่ายทอดสดจาก ที่สภาธรรมกายสากลแล้วก็ ที่ โลตัสแลนด์แดนเกิดที่รูปกายหนึ่งท่านที่ ผู้สองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย เพราะฉะนั้นใน ทุกอิริยาบถของเรามันจะอยู่ ในกล้อง ก็จะถูกถ่ายทอดไป ดังนั้นจึงควรจะเป็นอิริยาบถของท่าน ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว
ครับ
นะจ๊ะ ไม่ใช่ผู้รู้ผู้นอนหลับอยู่
<laughs>
เพราะฉะนั้นต้องสะกิดกันให้มาเป็นผู้ตื่นนะมึง
ครับ
แต่จริงๆแล้วหลวงพ่อเห็นใจนะจ๊ะเพราะเดินทางไกลมาง่วง ความทุกข์ของผู้ที่ง่วงและไม่ได้นอนนี่ เป็นความทุกข์ อย่างหนึ่ง แต่พอทนได้ แต่ความทุกข์ในอบายนี่ ไม่มีเวลานอนเลย ทนได้ยาก เราก็ต้องเลือกเอาว่า เราจะเอา สิ่งที่ทนได้ง่ายหรือไปสู่สิ่งที่ทนได้ยาก แต่เป็นทางมาแห่งบุญของเรา ถ้าเราไม่อดทนตอนนี้ แล้วเราจะต้องไปอดทน ในปรโลกนี่ ไม่ถูกหลักวิชานะลูกนะ เรามาเพื่อการนี้ก็ต้อง สู้ สู้เว้ยนะสองคำอย่าลืมนะจ๊ะ ใครนอนอยู่เราก็สะกิดลุกขึ้นมาเลยนั่งหลับไม่เป็นไร นั่งหลับยังดู มีสัมมาคารวะอะไรดี มีสัมมาคารวะมีความอ่อนน้อมถ่อมตน เหมือนรวงข้าวในนามางอ ถึงแม้จะงอติดพื้นก็ยังสง่างาม นะจ๊ะไม่บอกเขาเขาไม่มีใครก็รู้เรากำลังหลับ เขานึกว่าเรากำลังบำเพ็ญ อะไรก็ไม่ทราบ <laughs> แต่ยังดี นะจ๊ะยังดีกว่าที่เรานอนเหยียดยาวไป เราเอาไว้ไปนอนในอารีบทช่วงสุดท้าย ช่วงที่ก็ให้นอนยาวแล้วนะ ช่วงนั้นจะได้นอนอย่าง เต็มที่เลย แล้วตอนนั้นเนี่ยเราจะวางอุเบกขาได้เพราะกลิ้งไปกลิ้งมาได้ เหมือนท่อนไม้ในป่าน่ะ ในวันสุดท้ายของกายมนุษย์ ตอนนั้นตัวเราจะกระโดกกระเดก เหมือนท่อนไม้ในป่าไปนอนกันตอนนู้น แต่มาตรงนี้นั่ง อริยบทของพระธรรมกายในตัวนั่งนั่งอย่างเดียว อริยบทของพระนิพพานในยตนะนิพพานนั่งอย่างเดียว เนี่ยอริยบทของท่านผู้รู้นั่งอย่างเดียว ไม่มียืนไม่มีเดินไม่มีนอน เพราะไม่มีภารกิจอย่างอื่น แต่ในอริยบทของผู้ไม่รู้ แม้เป็นเทวดาชาวสวรรค์เนี่ยนะ ก็จะเหมือนสังคมมนุษย์นี่แหละ มีโตเตไปโน่นไปนี่ ผู้ที่ประมาทในการดำเนินชีวิตก็จะไปเที่ยว ชมสวนชมวิมงวิมานชม ไปสังสรรค์เฮฮากันไป ในหมู่ของ สหายแห่งเทวดาอย่างนั้น แต่ผู้รู้ที่ เป็นเทวดา เป็นพระอริยเจ้า ท่านก็จะอยู่ในอริยบทนั่งนะ สงบเสงี่ยม แม้ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า แต่กำลังแสวงหา หนทางแห่งพระอริยเจ้าก็ ทำสมาธิอยู่ในวิมานนะ ทำสมาธิ หรือแม้แต่นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาเนี่ย ก็ดูดีซีนะ ก็เข้าใจหลักวิชาดีแต่ตอนใกล้จะตายเอา กำลังจิตอ่อนลงไปกำลังบุญกับตัวก็ทำมาไม่เต็มที่ได้ในระดับหนึ่ง พลัดไปเกิดเป็นชาวสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ไม่ได้กลับ ไปโดยสิบรีวงศ์มนวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ ไปรู้ตัวตรงนั้น มันเจ็บใจมากเสียดิสซิปลินหมดไม่น่าเลย ก็ไปนั่งทำความเพียรตรงนั้นอันนี้ก็มี แต่ว่าพวกที่เอาขนาดดูเดมซีตายไป เผลอแป๊บเดียวไปอยู่ดาวดึงส์ นั่งก็มีไม่นั่งก็มีอีกเหมือนกันบอกเดี๋ยวเดี๋ยว นั่งแน่นอนแต่ขอเดี๋ยวเดี๋ยว สังสรรค์ก่อนอันนี้ก็มี ให้มันได้อย่างนี้สิ ก็ไปโทษใครโทษผู้สอนอย่างเดียว ว่ายังไม่ทำให้เขาลึกซึ้งตรึงใจ ก็เดี๋ยวจะปรับวิธีกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งวันนะลูกนะต้อง รักษาใจของเราให้ใสๆเพราะตอนนี้พระเดชคุณหลวงปู่กำลังเอาเราไปเชื่อม กับสายบุญอยู่กายหยาบเราก็ ต้องช่วยตัวเราเองด้วย บางอย่างท่านทำให้ได้ แต่บางอย่างท่านทำแทนให้ไม่ได้ จำได้ไหมจ๊ะ หนึ่ง บางอย่าง ท่าน ทำให้ได้ สอง บางอย่างท่านทำแทนให้ไม่ได้อันหนึ่ง
บางอย่างท่านทำให้ได้
สอง
บางอย่างท่านทำให้ไม่ได้
ไม่เอางี้ไปภูมิเทวาบทนี้ อันหนึ่ง สอง ไปเป็นลูกเทวาละ มีวิมานบนยอดไม้เอาสูงกว่านี้อีกหนึ่ง
บางอย่างท่านทำให้ไม่ได้ สองบางอย่างท่านทำไม่ได้
ยังไม่พร้อมเพียงอย่างนี้อากาศเทวา เอาสูงกว่านี้อีกหนึ่ง
บางอย่างท่านทำให้ได้ สองบางอย่างท่านทำให้ไม่ได้
ขึ้นชั้นจตุแล้วก็นี่อันนี้นัดแนะกันต้องพร้อมหมดนะจ๊ะ พร้อมหมดเป็นเรื่องที่ต้องจำเนี่ยถึงต้องให้ท่องเนี่ยเราเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
ครับ
หนึ่ง
บางอย่างท่านทำให้ได้สอง บางอย่างท่านทำให้ไม่ได้
จ้ะ สิ่งที่ท่านทำแทนไม่ได้คือ เราต้องสั่งสมบุญด้วยตัวของเราเอง ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา อย่างเต็มกำลังอย่างถูกหลักวิชา ทั้งก่อนทำกำลังทำหลังทำไปแล้วใจตั้งผ่องใส ปิติวินดีวัตถุทานต้องบริสุทธิ์ ผู้ให้ผู้รับต้องบริสุทธิ์เจตนาบริสุทธิ์อย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ ทั้งทำด้วยตัวเองแล้วก็ไปชวนคนอื่นก็ทำมา อันนี้ เราต้องทำเอง ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนานี่แหละนั่งสมาธิก็ต้องเองรักษาศีล ก็ต้องเองทำทานก็ต้องเองเองทั้งนั้นเลย ตรงนี้ท่านทำแทนให้ไม่ได้ สิ่งที่ท่านทำให้ได้คือ เอาบุญที่เราทำไว้แล้วทั้งหมดนี้ มา สะสางท่าธรรมเรา แก้ไขท่าธรรมให้เราให้สะอาดบริสุทธิ์เชื่อมสายสมบัติ แล้วก็เชื่อมผังที่ดีๆให้กับเรา แม้แต่ลูกหลานของท่าน ลูกหลานท่านที่เนื่องด้วย สายโลหิต ปูผงนี่แหละ ก็เป็นสายโลหิตของท่าน แต่ตระกูลก็ลำบาก อัตคัดขัดสนลำบาก หลวงปู่นะเป็นญาติโดยตรง จำไม่ได้ว่าท่านเรียกว่าพระเดชคุณหลวงปู่ว่าอย่างไร เรียกว่าหลวงพี่แปลว่าเป็นญาติที่ใกล้ชิดกันมาก บางอย่างท่านทำให้ได้ บางอย่างท่านทำแทนไม่ได้ท่านจะบอกไอ้ผง มึงไปเอาเงินของมึงมา25 บาท มาทำบุญด้านเนี่ยเขาสร้างโรงเรียนปริยัติธรรม เดี๋ยวกูจะเอาบุญนี้เชื่อมสายสมบัติให้มึงมึงจะได้อดเลิกอดอยากยากจน ผู้ผงเห็นไหม เราจะไปคิดเอาเอง เป็นญาติกันนี่ ยังไงแง่แง่อยู่แล้ว ท่านยังทำไม่ได้ ไม่ใช่เลย นี่นะจ๊ะ แม้เราเป็นลูกหลานของท่านที่ติดตามท่านมาหลายภพหลายชาติ ก็ตาม เราจะไปคิดตัวเองแง่แง่เดี๋ยวท่านเราหอบเราไปแน่ ที่ดุสิตบุรีไม่ใช่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปคิดอย่างนั้นนะลูกนะ เราต้องอัตตาหิอัตโนในโทนี่แหละ ทำด้วยตัวของเราเอง ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา ให้ครบถ้วนบริบูรณ์ อย่างวันนี้ ที่หลวงพ่อบอกให้ลูกทุกคนนึกถึงหลวงปู่ไว้กลางกาย รักษาใจใสๆอย่าให้ใจหลุดไปที่อื่น ให้เห็นท่านอยู่ตลอดเวลาอยู่ในกลางกายของเรา เพื่อที่ว่าจะได้เป็นฐานรองรับบุญที่จะเกิดขึ้น ในการที่เราจะตอกเสาเข็มต้นสุดท้ายกันในวันนี้ แล้วท่านก็จะเอาบุญนี้แหละเชื่อม กับบุญเก่าที่เราทำมาเนี่ย ซึ่งเราทำไม่ได้ในการเชื่อมบุญระหว่างบุญเก่ากับบุญใหม่ที่เราทำหยกๆเนี่ย เราทำไม่เป็นเราทำไม่ได้ แต่ท่านทำได้ ท่านก็จะทำตรงเนี้ยไปเชื่อมให้ นี่แหละจ้ะ เพราะฉะนั้นนี่ลูกทุกคนต้องจำนะจ๊ะต้องจำให้ดีทีเดียว และอย่าลืมทุกกิจกรรมแม้คำถามที่ถามเมื่อกี้ก็ถูกถ่ายทอดไปทั่วโลกแล้ว เพราะฉะนั้นในเวลาถามต้องตอบ พร้อมๆกันถ้าไม่ตอบก็ยังทันอยู่ นะจ๊ะจะค้อนเงินค้อนทองก็ยังทัน นะจ๊ะตอนนี้ถ้าใครไม่ตอบนะ ยังทันอยู่ ค้อนเงินหรือค้อนทอง เพราะฉะนั้นนี่จะต้องจำตรงนี้เอาไว้ให้ดีหลุดไม่ได้เลย ต้องทำด้วยตัวของเราเอง แล้วก็ให้มันถูกหลักวิชา นะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้ต้องเลิกเร็วหน่อยเพราะเดี๋ยว บ่าย 3 โมงพระอาจารย์จะมอบของที่ระลึกให้กับเจ้าภาพผู้มีบุญ เราก็จะได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวกัน สำหรับผู้ที่จะขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่สวนพระนาวัด รุ่นที่254จำนวน360ท่าน จะขึ้นไปภายหลังจากที่เราประกอบพิธีตอกเสาเข็มต้นสุดท้ายกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็ ให้ ทบทวนความตั้งใจของเราที่ เราจะขึ้นไปปฏิบัติธรรมคราวนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไร ที่เราลางานมาหรือวางภารกิจเครื่องกังวลเราเนี่ยตลอดระยะเวลา1 อาทิตย์ ไปกลับ2 วัน อยู่ที่สวนมนาวัดอีก5 วันเท่านั้น เรา ลางานมาทำไม เราขึ้นไปทำไม ไม่ถามตัวเองแล้วก็ต้องตอบให้ได้ด้วย ซึ่งคำตอบก็คือว่าเราจะขึ้นไปปฏิบัติธรรม เพื่อแสวงหาพระรัตนตรัยในตัว ซึ่งเรารับทราบมาแล้วว่ามีอยู่แล้วในตัวของเรา เรากำลังแสวงหาที่เป็นสัปปายะเหมาะสมในการปฏิบัติธรรม ตอนนี้ก็มีแล้วที่สวนมนาวัด นี่คือคำตอบที่เรารู้ตอนนี้นะจ๊ะก็ต้องทบทวน เพราะฉะนั้นเมื่อขึ้นไปแล้วก็ต้องทำให้ถูกวัตถุประสงค์ ของการ ลางานและขึ้นไปปฏิบัติธรรมกันในคราวนี้นะจ๊ะ ให้ทบทวนหลักวิชาซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมาก หลับตาให้เป็นวางใจให้เป็น อย่างเบาๆสบายๆแล้วก็ทำให้สม่ำเสมอในทุกอิริยาบถ อย่าไปนึกคิดอย่าไปพูดอย่าไปทำเกี่ยวกับเรื่อง ที่เนื่องกับ ทางโลกเรื่องหยาบๆเรื่องธุรกิจการงานครอบครัว หรือแม้แต่เรื่องที่จะลำพึงถึงคนโน้นคนนี้ ในหมู่ผู้ปฏิบัติธรรมด้วยกันพี่น้องวงบุญของเราก็ดี หรือผู้อยู่ข้างล่างก็ดี เราจะต้องไม่ไปนึกถึงเรื่องเหล่านั้น อาจารย์แล้วไม่ให้ความเอาใจใส่เกี่ยวกับ ข้อผิดพลาดของ เพื่อนนักเรียน ที่ขึ้นไปปฏิบัติธรรมในคราวนี้ สิ่งที่เราควรจะ สนใจคือ ทำอย่างไรเราจะหลับตาเป็นเราจะหยุดวางใจเป็น หยุดใจให้ได้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ทำยังไงเราจะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว นั่งนอนยืนเดินให้ มันทบทวนแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขนะจ๊ะ มันสังเกตให้ดีตึงไปไหมหย่อนไปไหมหยาบไปไหม หรือเราเอาเวลาไปทำอะไรกัน ที่นอกเหนือจากการที่พระอาจารย์ท่านแนะนำ หรือสิ่งที่เราได้ศึกษามา ก็ทบทวนแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขกันไป ถ้าเราทำได้อย่างนี้ การขึ้นไปในคราวนี้ เราก็จะสมปรารถนากันนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืม เอาดวงธรรมหรือองค์พระใสๆมาฝากหลวงพ่อกันทุกคนด้วยนะจ๊ะ
สา
สำหรับในช่วงนี้หลวงพ่อก็ ขออนุโมทนา แล้วก็ขออำนวยพรให้ลูกทุกคนนั่งพับเพียบ หลับตาพนมมือขึ้นพร้อมๆกัน ไปนึกถึงดวงบุญใสๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นะจ๊ะ ขออนุภาพบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ อำนาจสิทธิเฉียบขาดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์นำประสงค์ไขพระองค์ไม่ถ้วนในอายตนะนิพพาน บารมีธรรมของพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย บารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย บารมีของยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาอาจารย์คนนกยูง และมหาทานบารมีศีลบารมีเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมี จะได้สั่งสมอบรมมาตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สร้างบารมีเรื่อยมานับภพนับชาติไม่ถ้วนมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ จงมารวมอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7ให้กลั่นกายวาจาใจธาตุธรรมจำคิรู้ของเราให้สะอาดให้บริสุทธิ์ให้หลุดพ้นจากการเป็นบาปเป็นทาสของพยามารจากวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์วิบากกรรมวิบากมารอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตทุกโศกโรคภัยสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ให้ละลายหายสูญไปให้หมด ให้ลูกทุกคนสมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ให้สมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมีในชาตินี้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดาย ให้สมบัติใหญ่ไหลมาเทมาทุกวันทุกคืนทั้งวันทั้งคืน ทั้งหลับทั้งตื่นทั้งนั่งนอนยืนเดินให้หมดหนี้สินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมี จะประกอบธุรกิจการงานอันใดที่เป็นสัมมาอาชีวะให้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญเป็นมหาเศรษฐีคู่บุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ธรรมอันใดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระเดชคุณหลวงปู่และคุณยายอาจารย์ในบรรลุ ขอให้ลูกทุกคนจงบรรลุธรรมนั้น จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้เป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดาทั้งหลาย อัคคีภัยโจรภัยราชภัยภัยทุกชนิดจะนำมากำกลาย ให้พบปะแต่สิ่งที่ดีงามที่จะนำชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง จะเป็นบรรพชิตก็ขอให้ได้สร้างบารมีได้ตลอดรับฟัง จะได้มีอุปสรรคได้เกิดขึ้นมาขัดขวางในหนทางการสร้างบารมีให้เป็นเนื้อนาบุญไปในยุคศาสนาปฏิบัติธรรมะก็ขอให้ได้พบพระธรรมกาย จะศึกษาเราเรียนพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้แตกฉานทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวทจะเทศนาก็ให้ไพเราะเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลาย บริสุทธิ์บริบูรณ์ทั้งอรรถะและพยัญชนะใครได้ยินได้ฟังธรรมขอให้ได้บรรลุธรรมกาย ความปรารถนาใดก็ตามที่ลูกทุกคนได้ตั้งใจเอาไว้อย่างดีแล้ว เป็นใบประการสร้างบารมีขอความปรารถนานี้ จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกายของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จงทุกประการเทอญ
สาธุ